เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนๆ One Piece Treasure Cruise ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนาะผมก็จะมาเรียกว่าแชร์แล้วกันเนาะไม่อยากจะใช้คำว่าสอนหรือแนะนำเพื่อนๆนะครับเรียกว่าในการแชร์นะครับในการที่จะเล่นเกมนี้มาผมนะครับใช้เรืออะไรมากที่สุดนะครับในในการเล่นเกมนี้เนาะจะได้เป็นการแนะแนวแนะทางนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับผมที่กำลังจะมาเริ่มเล่นเกมนี้นะครับแล้วก็กำลังคิดว่าอยากจะหาเรือดีๆสักลำหนึ่งนะครับที่ใช้ไปยาวๆนะครับผมให้กับทางทีมของเรานะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกให้หมดเลยนะครับว่าเรือที่ผมใช้บ่อยอ่ะหลักๆอ่ะมีเรืออะไรบ้างนะครับผมไปไปดูกันเลยครับผมเรือแรกนะครับผมที่ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีจริงๆมันก็มีกันทุกคนเลยนะเพราะว่ามันเป็นเรือเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรือเริ่มต้นเป็นเรือที่ได้ง่ายมากๆแล้วเป็นเรือลำแรกที่ผมแนะนำนะครับให้ไปเอาโคล่านะครับไปยัดให้มันแม็กก่อนเลยถ้าเกิดคุณทำนะครับในช่วงแรกๆที่คุณฟาร์มอ่ะชีวิตคุณจะง่ายขึ้นมากๆเลยครับซึ่งเรือนั้นจะเป็นเรืออะไรไปไม่ได้ครับนอกจากแมรี่โกของเรานั่นเองนะครับเป็นเรือของทางด้านอุซปนะครับผมคือจบด่านแบบด่านอุซปมาเราก็ได้เลยนะครับความสามารถของเรือก็เป็นอะไรที่แสนง่ายดายมากครับผมจะ boost กัปตันนะครับ เอช พี สามร้อยนะครับผมและจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครทุกตัวในทีมของเราเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เจ๋งอะไรเลยดีกว่านะครับแต่เราอย่าไปดูแค่ตรงนั้นเนาะเรานะครับผมมาดูตรงที่ว่าความสามารถนะครับในการที่จะช่วยทำให้เรานะครับกด perfect ได้ง่ายขึ้นเป็นอะไรที่สำคัญมากๆและดีมากๆนะครับต่อผู้เล่นหน้าใหม่นะครับเพราะว่าคนที่มาเล่นเกมนี้น่าจะติดปัญหาที่ว่ากด perfect ไม่ค่อยติดกด perfect ไม่แม่นนะครับแล้วมันจะมีผลต่อการเคลียร์บอสมากๆเลยคือบอสอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะเลือดลดแล้วเราต้องจะต้องทำการนะครับ chain perfect ในทุกครั้งที่เรากดก็คือหกตัวเราต้องกด perfect ให้ได้ทั้งหกตัวเลยนะครับในการที่จะปิดบัญชีบอสเนาะเพราะว่ามันจะมีผลอย่างมากในการที่จะเป็น damage สุดท้ายนะครับของตัวสุดท้ายนะครับผมมันจะ chain chain ไปเรื่อยในการกด perfect เนาะผมจึงมองว่าเรือเนี้ยผมก็คิดว่าคนที่เป็นผู้เล่นระดับสูงอ่ะเขาก็ใช้กันนะบางคนนะเรือเนี้ยผมกล้าพูดเลยเขาบางคนก็ใช้กันนะครับเพราะว่ามันกด perfect ง่ายเนาะผมก็ยังอยากจะคิดว่าผู้เล่นหน้าใหม่ที่เริ่มเล่นเกมนี้ไม่ต้องไปสนใจแบบเรือแบบเรือสายหมัดเรืออะไรเนี้ยที่มันเล่นยากๆครับยังไม่ต้องไปมองถึงตรงนั้นเลยนะคนที่เลเวลต่ำกว่าสองร้อยอะไรเงี้ยใช้เรือนี้ไปก่อนได้นะครับใช้ไปยาวๆเลยได้เลยเดือนนี้นะครับผมน้องนี่ก็เป็นเรือแรกนะครับที่ผมใช้บ่อยมากๆเลยในเกมนี้นะครับมาลู่เรือที่สองนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับเป็นเรือที่จะต้องใช้นะครับผลไม้เนี่ยครับมันจะเรียกว่าผลไม้หรือเพชรผมเรียกมันเพชรแล้วกันเนาะเรียกเหมือนดราก้อนบอลโดคังอ่ะไอ้เพชรตัวนี้นะครับห้าสิบ สามสิบเพชรนะครับไปปลดล็อกนะครับมันปลดล็อกตรงไหนครับมันปลดล็อกตรงดะตรงนี้อีเวนต์ครับผม เข้ามาครับ แล้วก็ตรงนี้ครับล็อกตรงนี้นะไอ้รูปนาฬิกา แล้วก็พวงรูปแม่กุญแจนะครับปลดล็อกมันซะสามสิบ แล้วก็ลงไปฟาร์มด่านมันด่านมันง่ายมากนะครับ กด auto ก็ผ่านแล้วเนาะไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็จะได้ตัวของเจ้าเรือนี้มานะครับผม เรือนี้นะครับมันดียังไงนะครับผมเรือนี้ข้อดีของมันเลยถ้าเราอัพเต็มถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเราอัพเต็มใช่ไหมครับ มันจะเพิ่มอ่าพลังโจมตี หนึ่งจุดห้า เนาะตัวนี้ผมไม่มั่นใจเนาะเพราะเซิร์ฟ Japan ของผมอัพเต็มไปแล้ว แต่ผมอยากจะมาเปิดของเซิร์ฟ Global ให้ดูเพราะว่า อ่าผมพอจะแปลออกไงเซิร์ฟ Japan ขี้เกียจไปเปิดดิกอะเออ <laughs> อ่านภาษาญี่ปุ่นเนาะก็จะ boost พลังโจมตีน่าจะ หนึ่งจุดห้า เนาะถ้าอัพเต็มนะครับรวมถึงนะครับ การที่เรือนี้ข้อดีที่สุดของเรือนี้คืออะไรครับ คือมันจะจ่าย อี เอ็กซ์ พี นะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็คือตรงที่เราจะไปอัพเลเวลของ ไอ ดี แล้วนะครับ ให้มันโตเร็วมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มมา หนึ่งจุดห้า เนาะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเพิ่มพลังโจมตีตัวละครทุกตัวในทีม หนึ่งจุดห้า แล้วก็จะเพิ่ม หนึ่งจุดห้า นะครับ เพิ่มเลเวลนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ mission ต่างๆนะครับ เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ซึ่งถือว่าเป็นเรือที่ผมใช้บ่อยสุดแล้วล่ะ ที่เล่นมานะ <laughs> เล่นเกมนี้มาเป็นเรือที่ผมหยิบมาใช้บ่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเพิ่มเลเวลทำให้เราเก็บเลเวลไปได้เอง รวมถึงรู้สึกถ้าอัพเต็ม จะทำการลด cooldown ท่าไม้ตายด้วยเนาะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะถ้าเกิดผมผิดก็สามารถบอกในคอมเมนต์ได้เนาะจะลด cooldown ท่าไม้ตายด้วย หนึ่ง หรือ สอง turn นี่แหละจำไม่ได้มันดีโคตรๆเลยเนาะเพื่อนก็รู้อยู่แล้วว่าลด cooldown ท่าไม้ตายอ่ะเป็นอะไรที่ดีมากจะทำให้เราลดการฟาร์มดอง turn ในด่านบอสได้นั่นเองนะครับเรือนี้จึงเป็นเรือที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับผมที่จะให้เพื่อนๆนะครับถ้าอยากจะมองหาเรือสักเรือนึงที่คุ้มกับจำนวนเพชรที่เราจ่ายไป สามสิบ เมตรอะผมก็ขอแนะนำเป็นเรือนี้นะครับถ้าจะเอามาเป็นเรือแรกที่เราจะแลกเนาะโอเคมาดูระดับที่มันสูงขึ้นไปกว่านั้นนะครับเมื่อเราชำนาญเกมนี้แล้วนะครับแล้วก็รู้จัก mechanic หมดแล้วล่ะเรือนี้นะครับเป็นเรือของอ่าเด็กป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวขออ่านก่อน Dark Pilot น่าจะเดรกเนาะเออน่ะ ดี เอ็กซ์ เดรกอะไอตัวที่มันแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ได้นะครับผมเรือนี้มันดียังไงนะครับผมมันจะฮิวนะครับหลังจากจบ turn นะครับผมต่อลูกเรือนะครับหนึ่งร้อยเนาะ แต่เมื่ออัพเต็มอะผมรู้สึกมันจะฮิวถึง หนึ่งพัน เลยนะโคตรดีนะครับเรือนี้เป็นเรือที่ดีมากๆนะถ้าเราอัพเต็มหมดอะ มันจะรี หนึ่งพัน เลยนะฮิวเลือด หนึ่งพัน เลยบวกกับฮิวเลือดของทางทีมของเราอีกอะถ้ารวมๆนะก็จะรีไป สองพัน เลยนะครับเป็นอะไรที่ดีโคตรๆเลยนะเรือนี้ถ้าเราอัพเต็มนี่ครับคือข้อดีของมันรวมถึงนะครับ มันจะใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับเมื่อกัปตันของเรานะครับเป็นสายธงนะครับผมเป็นสายดาบเป็นสายสมุดจดนะครับก็จะ boost พลังโจมตีไปเลย หนึ่งจุดสอง นะครับถ้าอัพเต็มน่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า นี่แหละขอแค่กัปตันนะครับผม อย่างเดียวเลยขอแค่กัปตันนะครับเป็นสามสายนี้ดาบธงสมุดจดนะครับมันก็จะทำการ boost พลังโจมตีให้กับตัวละครทุกตัวเลยนะครับไม่จำเป็นว่าตัวละครในทีมของคุณนะครับจะต้องเป็นดาบ รูปธงรูปสมุดจดนะขอแค่กัปตันเป็นอะไรก็ได้ในสามอย่างเนี้ยนะครับมันก็จะ boost ไปเลยนะครับ เนาะตัวนี้ดีมากแล้วเมื่ออัพเต็มนะรู้สึก มันจะมี skill ในการที่จะลด cooldown ท่าไม้ตายนะครับในด่านสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ในรอบที่เรือมันความสามารถเรือมันเต็ม max นะครับมันกดเนาะมันก็จะทำการลด skill ท่าไม้ตายของกัปตันนะครับหนึ่ง turn โคตรดีเลยนะครับเรือนี้ดีมากๆเลยเป็นตัวใช้เป็นเรือตัดสินได้ในช่วงเวลาคับขันเหมือนกันเนาะรวมถึงเรือนี้ผมมองว่า มันเป็นเรือที่ combo กับลูฟี่ซันจิดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าลูฟี่ซันจิ จะมีค่า heal ที่สูงอยู่แล้วมันจะมันจะ heal เยอะอยู่แล้วไงถ้าเกิดหลังจบ turn อะแล้วบวกกับเรือนี้ heal ไปอีก หนึ่งพัน บวกกับค่า heal ของลูฟี่ซันจิอีกโอ้โห ผมมองว่าเรือนี้เป็นเรือที่ตอบโจทย์ลูฟี่ซันจิดีมากๆเลยนะครับเรือนี้เป็นอีกเรือนึงที่ผมใช้บ่อยโคตรๆนะครับเรือนี้กับเรือนี้ผมใช้บ่อยมากเลยถ้าช่วงแรกๆก็เป็นเรือนี้นี่ แมรี่โกที่ผมใช้บ่อย สามหลักๆเรือนี้นะครับที่ผมจะอยากจะแนะนำเนาะเพราะว่าผมเคยไปแลกเรือของ โรเจอร์มั้งไม่โรเจอร์ก็ของแชงกลุ่มครับไอเรือนั้นอ่ะมันก็ดีเนาะไอเรือเรือหนึ่งอ่ะแต่มันค่อนข้างที่จะกำหนดจำกัดตัวละครนิดนึงนะครับแล้วก็ skill ดีด้วยคือจะล้างช็อตนะครับแต่ผมจะแนะนำเป็นเรือนี้มากดีกว่าเพราะว่าผมจะอิงตามประสบการณ์ที่ผมได้ใช้บ่อยนั่นเองนะก็คือใช้ดีบอกต่อประมาณนั้นนั่นเองนะครับจะเป็นสามเรือนี้ ที่ผมใช้บ่อยนะครับผมแล้วก็ เรือรองอีกหนึ่งแล้วกันเป็นเรืออีกเรือหนึ่งครับเป็นเรือรองสำหรับใครที่ มีเพชรไม่พอนะครับต้องการเก็บเพชรไปสุ่มตัวละคร มากกว่านะครับผมก็จะแนะนำเป็นเรือของ Flying Dutchman นะครับสามารถที่จะไปแลกนะครับในร้านของลุง แลลี่ได้เลยนะครับเรือนี้ไปแลกได้เลยใช้ประมาณ ห้าพัน หรือเท่าไหร่นี่แหละหรือ เจ็ดพันห้าร้อย นี่แหละนะครับก็ไปแลกได้เลยเป็นเรือในการฟาร์มเช่นเดียวกันครับเพราะว่าจะไม่กำหนดอะไรเลยนะครับทุกตัวละครนะครับบวกพลังโจมตีไปเลย หนึ่งจุดห้า นะครับผมแล้วก็จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับหลังจากจบ turn หนึ่งจุดห้า ก็คือความสามารถจะคล้ายๆกับเรือนี้เลยนะเหมือนกันเป๊ะๆเลยแต่ข้อแตกต่างกันนะครับคือเรือนี้จะลด พลังโจมตีของศัตรูนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เท่านั้นนะครับเนาะสิ่งที่มันแตกต่างคือเรือนี้มันจะ ทำให้เริ่ม turn มาเราใช้ท่าไม้ตายได้ไวนะครับผมก็เลยชอบเรือนี้มากกว่าเนาะเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันลดทำให้เราใช้ท่าไม้ตายได้ไวมันจะดีต่อการฟาร์มและการเคลียร์ดันนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครงบประมาณไม่พอก็สามารถที่จะไปใช้ Flying Dutchman ตัวนี้ได้นะครับผม โอเคนี่ก็คือ สรุปแล้วกันเนาะเรือนะครับที่ผมใช้บ่อยมากๆใช้ดีจึงบอกต่อนั่นเองนะครับเรือแรกก็จะเป็นแมริโกนะครับแนะนำให้ทำให้เต็มเลยแล้วก็เป็นเรือของเรือบาลูนตัวนี้มันเรียกว่าบาลูนไม่เรียกเรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเรือนี้ครับเป็นเรือที่สองแล้วก็เรือนี้เป็นเรือที่สามนะครับที่ผมแนะนำสามเรือนี้เพราะว่ามันผมใช้แล้วมันดีมันสะดวกชีวิตผมดีขึ้นนะครับอิงตามที่ผมใช้บ่อยละกันนะครับผมเนาะ โอเค สุดท้ายนี่นะครับว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแหละ เพราะว่า ไอเกมเนี้ยมันออกแบบมาให้เราประยุกต์เข้ากับ ไอ ดี เรามากที่สุดนะครับ เราผมไม่สามารถจะแบบไปบอกเพื่อนๆได้ว่าเรือเนี้ยดีที่สุดไหมเรือไหนดีที่สุดไหมเพราะผมเอาเรือที่ผมใช้บ่อยมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าผมมาใช้เรืออะไรบ่อยมากเนาะสุดท้ายมันก็อยู่ที่เพื่อนๆเองนะครับ บางที ทีมของเพื่อนๆเนาะมันอาจจะไปเหมาะกับเรือสายดาบก็ได้สายหมัดก็ได้นะครับ ไปเหมาะกับเรือของโรเจอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะไปเหมาะกับเรือนั้นก็ได้นะครับผมมันก็อยู่ที่ตัวเพื่อนๆเองด้วยเนาะอย่างที่บอกไม่จำเป็นจะต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะครับผมแค่มาแชร์แนวทางการเล่นของผมเท่านั้นเองนะครับผม เนาะโอเคนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคราวหน้าผมมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับผมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับฟังกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม